ข้อหนึ่งครับของปีปีนี้นะครับเอ่อ n เป็นจำนวนนับครับที่ทำให้ n ส่วนสามบวกด้วย n ลบสามส่วนสองครับลบ เก้าสิบ n ครับเป็นจำนวนนับด้วยนะครับ ผลบวกของ n ทั้งหมดที่เป็นไปได้มีค่าเท่าใดนะครับ เริ่มต้นเราควรจะรวมรวมพจน์ก่อนนะครับอ่ะเริ่มรวมนะครับก็เอาสองพจน์นี้รวมมันก่อนเนาะนะครับ ครอนอเป็นหกครับเราจะได้ว่าเป็น สอง n นะครับบวกด้วย สาม n ลบเก้าครับ ตรงสองพจน์นี้ได้เป็น ห้า n ลบเก้าส่วนด้วยหกนะครับลบด้วย เก้าสิบ n ส่วนด้วย n อย่างนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราต้องพิจารณาต่อเนาะมันจะเห็นได้ชัดๆว่า ตัว n เองเนี่ยนะครับตัว n เองเนี่ย จะต้อง หาร เก้าสิบ ลงตัวนะครับหนึ่งคือหาร เก้าสิบ ลงตัวเนาะหาร เก้าสิบ ลงตัวนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องระวังเรื่องลบเนาะนะครับระวังเรื่องลบ เรื่องลบเนาะนะครับ นะครับแล้วก็อันที่อันที่สามคือ ห้า n ลบเก้าเนี่ยต้องหารหกลงตัวครับต้องหารด้วยหกลงตัว พอเรารู้ตรงนี้ครับเราก็เราก็เริ่มเราก็เริ่มลุยนะหารด้วยหกลงตัวนั่นแปลว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับคือ ห้า n ลบเก้าครับก็เท่ากับหก สิบสอง หกสิบสองแล้วครับแล้วก็ สิบแปดอย่างเงี้ยนะครับยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก เดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดไปเรื่อยๆหรือจริงๆใครใครมองออกก็ก็ตูมเดียวจบเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเขียนค่อยๆเขียนให้ดูนะครับสี่สิบแปด แล้วก็ห้าสิบสี่แล้วหกสิบยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ห้า n ของเราเท่ากับอะไรครับเท่ากับสิบห้าครับยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดครับแล้วก็สามสิบสาม สามสิบเก้านะครับสี่สิบห้า นะครับห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เอ่อห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด หกสิบสาม หกสิบเก้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงๆไม่ต้องไล่อย่างนี้นะครับเสียเวลานะครับ สิ่งที่ไล่ให้ให้ดูแค่จะบอกว่าคราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันตามมาเนาะนะครับเขาบอก n เป็นจำนวนนับนะครับ n เป็นจำนวนนับเนี่ยเราจะรู้ว่าต้อง n ต้องหารด้วยห้าลงตัวละงั้น n ต้องเป็นสิบห้าครับ เป็นสี่สิบห้าครับเป็นเอ่อ ไล่ต่ออีกหน่อยก็ได้นะครับตรงนี้ตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงครับเป็นหกสิบหกเนาะนะครับแล้วก็เป็นเจ็ดสิบสองสังเกตนะว่าเป็นหกสิบหกปุ๊บก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าครับอย่างนี้ เจ้า ห้า n ของเราเนี่ยเท่ากับสิบห้านะครับ เท่ากับสี่สิบห้า เท่ากับเจ็ดสิบห้าครับแล้วควรจะบวกต่อไปอีกเนาะเป็นหนึ่งร้อยห้าเป็นต้นอย่างนี้เนาะนะครับ n เดียวเท่ากับสามครับเท่ากับเก้าครับเท่ากับสิบ ห้าครับเท่ากับยี่สิบ เอ็ดนะครับเนาะอันนี้คือหนึ่ง สาม ห้า ก็อาจจะเท่ากับเอ่อยี่สิบเจ็ดอย่างนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยอย่าลืมว่า n ของเราเนาะจะต้องหารด้วยเก้าสิบ เอาไปหารเก้าสิบลงตัวนะครับ นะครับแล้วก็ เอ่อนี้แป๊บนึงนะครับผมไล่ไปเลยแล้วกันหนึ่ง หนึ่ง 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 หก ห้า ครับ แล้วก็หนึ่ง เก้า ห้า อย่างนี้นะครับ หนึ่ง เก้า ห้า อันเนี้ยผมเจตนาไล่เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายของป หก นะครับ หรือว่าจะมองก็ได้ แล้ว แล้วแต่เราอยากจะมอง อันนี้ได้เป็น สามสิบ ได้เป็น สามสิบ นะครับ สามสิบสาม นะครับ แล้วก็อันนี้ได้เป็น สามสิบเก้า อย่างนี้นะครับ นะครับ คราวนี้จะมีต่ออีกไหม ยังมีต่ออยู่นะ เพราะผมพยายามทำตรงนี้ถึง สี่สิบห้า เนอะ เอ่อ ตรงนี้ได้เป็น สอง สอง ห้า ครับ จะได้ออกมาเป็น สี่สิบห้า อ่ะ ถึงละ สี่สิบห้า มันครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ อ่ะครับ ประมาณนั้นอ่ะ นะครับ คราวนี้สิ่งที่มันตามมาเราต้องมาดูครับว่ามัน มันเกิดกรณีลบไหมนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ ถ้า n เป็น สาม ครับ n เป็น สาม ปุ๊บเนี่ยนะครับ พจน์แรกของเราเนี่ย พจน์ตรงนี้นะครับ พจน์แรกเราได้เป็น สิบห้า ลบ เก้า นะครับ ได้ หก หก ส่วน หก นะครับ ลบด้วยจำนวนลบเยอะๆของเราเนอะ มันเป็นลบ เพราะฉะนั้นจริงๆ n เป็น สาม เนี่ยใช้ไม่ได้ครับ n เป็น เก้า ก็ เก้า ห้า สี่สิบห้า ครับ สี่สิบห้า ลบ เก้า ได้เป็น สี่สิบห้า ลบ เก้า หารด้วย หก อย่างนี้นะครับ เท่ากับ สามสิบหก ส่วน หก นะครับ ลบด้วย เก้าสิบ ส่วน เก้าสิบ ส่วน เก้า นี่ก็จะใช้ไม่ได้อีกนะครับ ตัวที่มันใช้ได้จริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัว สิบห้า ครับ แล้วก็มีตัว สี่สิบห้า นะครับ ลองไล่อย่างนี้ไปเนาะนะครับ พวกที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสาม สามสิบเก้า ใช้ไม่ได้เลย เพราะเขาหาร เก้าสิบ ไม่ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น n ของเรานะ ผลบวก n ผลบวก n นะครับ ก็เท่ากับ สิบห้า บวกกับ สี่สิบห้า ครับ เท่ากับ หกสิบ ครับ ตอบนะครับ สอง นะครับ ข้อสองเนี่ย จริงๆเนี่ย ผม ผมดูมาทีนึงแล้วเนาะ ผมว่าโจทย์เขาผิดเนาะ ตรงนี้มันควรจะมี ตรงนี้มันควรจะมี สามสิบ ส่วนด้วย สิบแปด อีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูเนาะ ผมทำแบบเร็วๆนะ เราจับคู่อย่างนี้ครับ เราจับคู่อย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ จับคู่อย่างนี้ปุ๊บ เราจะได้ออกมาคือเท่าไหร่ครับ สามสิบ ส่วนด้วย สิบเอ็ด ครับ บวกด้วย สามสิบ ส่วนด้วย สิบเก้า ครับ นะครับ ได้ออกมาเป็น สามสิบ หนึ่งตัวรวมมาครับ เป็น สิบเก้า บวก สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้วย สิบเก้า สิบเอ็ด คูณ สิบเก้า ครับ เท่ากับ สามสิบ คูณ สามสิบ หารด้วย สิบเอ็ด คูณ สิบเก้า ครับ อย่างนี้นะครับ ตัวอื่นๆก็จะเป็นคล้ายๆกันครับ ยกตัวอย่างเช่น สามสิบ ส่วนด้วย สิบสอง ครับ บวกด้วย สามสิบ ส่วนด้วย สิบแปด นะครับ เท่ากับ สามสิบ นะครับ แล้วก็ สิบแปด บวกด้วย สิบสอง นะครับ แล้วก็ สิบสอง คูณด้วย สิบแปด อย่างนี้นะครับ จะได้ สามสิบ คูณ สามสิบ หารด้วย สิบสอง คูณด้วย สิบแปด เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่มันตามมาเนอะ เราต้องพยายามดูข้างล่าง ข้างล่างเรามาดูครับ ข้างล่างมันเรามาดูตัวซ้ำเนาะ อย่างนี้ ตรงนี้มันคือ สอง ส่วนด้วย สิบสี่ คูณด้วย สิบหก ชัดๆนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยเราจะมีแค่ สามสิบ คูณ สามสิบ นะครับ ส่วนตัวข้างล่างที่มันดูประหลาดๆไปอีกตัวนึงคือตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนจะมีตัวข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเราแปลงตัวข้างบนให้เป็นตัวข้างล่าง แปลงคือตัวข้างบนให้เป็นตัวล่าง คือผมแปลงอย่างนี้นะครับ คูณ สิบห้า เข้าไปเลย เพื่อให้เป็น สิบห้าคูณสิบห้า ได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนด้วย สิบห้า คูณด้วย สิบห้า ครับ คราวนี้ผมดึงตัวร่วมออกมาครับ ลองจองจินตนาการตาม ผมดึงตัวร่วมคือ สี่ร้อยห้าสิบ ออกมาครับ สี่ร้อยห้าสิบ ออกมาปุ๊บ ผมจะได้ออกมาเป็น สอง ส่วนด้วย สิบเอ็ด คูณ สิบเก้า ครับ บวกด้วย สอง ส่วนด้วย สิบสอง คูณด้วย สิบแปด ครับ บวกด้วย สอง ส่วนด้วย สิบสาม คูณด้วย สิบเจ็ด ครับ บวกด้วย สอง ส่วนด้วย สิบสี่ คูณด้วย สิบหก ครับ นะครับ บวกด้วย หนึ่ง ครับ สิบห้า คูณด้วย สิบห้า ครับ อย่างนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างก็คือตัวนี้ทั้งตัวนะครับ ข้างล่างคือตัวนี้ครับ เนาะ ข้างล่างคือตัวนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะตัดกันเนาะ ชับนะครับ ได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เขาถามว่าหลักสิบเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เขาถามว่าหลักสิบมีค่าเท่าไหร่ หลักสิบก็คือตัวนี้ครับ เลขห้า ตอบห้าครับ ครับ n เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่ทำให้ครนของ n กับ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเท่ากับหรมของ สองร้อยสิบ นะครับ เอ่อ หรมของสอง สอง ไม่ใช่ สองพันหนึ่งร้อย กับ n นะครับ ผลบวกของเลขโดดทั้งหมดของ n มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ อันนี้เนี่ยเราลองหาความเชื่อมโยงมองผ่านๆเราจะเห็นความเชื่อมโยงของเขาเนาะ คือเราจะมองว่า สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ หารด้วย สามร้อยหกสิบ เอ้ย สามร้อยห้าสิบ ลงตัวครับ พอหารลงตัวเนี่ย สิ่ง สิ่งที่แม่ตามมาจริงๆ เจ้า n ของเราเนาะ n ของเราจริงๆเนี่ย มันไม่ n ของเรานะครับ n ของเราเนี่ย n เนี่ย ถ้าเขาบอกให้ตัวนี้มันมากที่สุดนะครับ มากที่สุดเนี่ย n ของเรามันควรจะต้องมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ครับ เพื่อให้ได้ค่ามากสุดเนาะ มากที่สุดครับ เพื่อได้ค่ามากที่สุด คราวนี้เนี่ย เขาบอกว่า เขาบอกว่า หรมเท่ากับ หรม หครนตัวนี้เท่ากับหรมของ สองพันหนึ่งร้อย กับ n นะครับ ลองคิดง่ายๆนะครับ ของ สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย เจ้าหรมคือตัวเหมือนเนาะ มันจะลงเป็น สองพันหนึ่งร้อย แล้ว สองพันหนึ่งร้อย ส่วนสอง นะครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าเป็นตัวประกอบของ สองพันหนึ่งร้อย เป็นอะไรนะครับ ลองคิด ลองคิดภาพตามเนาะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเจ้า สองพันหนึ่งร้อย หารด้วย สามร้อยห้าสิบ ลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย n ของเราเนี่ยนะครับ ค่า maximum ของ n จริงๆ n ก็ควรจะเป็น สองพันหนึ่งร้อย ตรงๆเลยครับ ไม่เชื่อลองเทสดูนะครับ ดูนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ครับ n เป็น สองพันหนึ่งร้อย สามร้อยห้าสิบ ครับ หาครนครับ หารด้วย สามร้อยห้าสิบ ครับ ได้หนึ่งเนาะ อันนี้ได้เท่าไหร่เนาะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เป็นหกครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือ ก็คือครนของเราก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ครับ ในเวลา ในเวลาเดียวกันสองครนคือ สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยลองลองหาหรมครับ หรมของ สองพันหนึ่งร้อย กับ สองพันหนึ่งร้อย ไม่ต้องหาก็ได้ ก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ครับ งั้นหรมเท่ากับครนเพราะฉะนั้นจริงๆ เจ้า n ของเราคือ สองพันหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นนะครับ ผลบวกของเลขโดดคือ สอง บวกกับหนึ่งครับ เท่ากับ สาม ครับ ตอบข้อนี้ครับ นะครับเขาบอกว่าให้หา b ลบ a เนาะ a เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่ ที่หารที่หารหนึ่งศูนย์หนึ่งและหนึ่งสองห้าแล้วเหลือเศษห้านะครับ ก็แปลว่าถ้าเอาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะผมเริ่มทำแบบแบบคุณรู้นะนะครับไม่ไม่มานั่งอธิบายทั้งหมดนะครับลบด้วยห้าเนาะเท่านี้เท่ากับเท่าไหร่ครับเก้าสิบหกครับแล้วก็นี่เท่ากับหนึ่งสองศูนย์เนี่ย แปลว่าเจ้าเจ้าตัวนี้จำนวนนับตัวนี้ต้องหารไอ้ไอ้คู่นี้ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมก็เริ่มหา เริ่มหาเลยครับดูนะครับ ก็คือเอาสี่หารนะสี่ สอง สอง แปด สี่ สี่ สิบหก สี่ สาม สิบสองนะครับ เอาแม่สอง สิบสองแล้วก็สิบห้าเนอะเอาแม่สามตามเลยครับ สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าผมอาจจะคิดเร็วนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นหอรมอเราได้เท่าไหร่ครับหอรมอเท่ากับสี่คูณสองคูณสามครับเท่ากับยี่สิบสี่ครับเพราะฉะนั้น A ของเราคือ ยี่สิบสี่นะครับเพราะจำนวนที่มากที่สุดที่นำไปหารเนอะแล้วเหลือเศษนะครับคราวนี้ B คือจำนวนสามหลักที่น้อยที่สุดครับที่หารด้วย ด้วยเจ้าพวกนี้เราเหลือเศษสี่นะครับ มองง่ายๆมองง่ายๆหารด้วยสามสิบแล้วเหลือเศษสี่นะครับตัวแรกของเราจำนวนสามหลักของเราคือ เอ่อน่าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะมองกันง่ายๆนะครับ นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปุ๊บลองเทสดูตัวสิบนะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็ได้หารเศษสี่ได้เศษสี่เหมือนกัน เจ้าหารด้วยห้าก็ได้เศษสี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆเจ้า b boy ของเราก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับเนาะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว b ลบ a ของเราก็เท่ากับหนึ่งสองสี่ครับลบด้วยยี่สิบสี่ครับเท่ากับหนึ่งร้อยถ้วนครับ ตอบนะครับ ครับคะแนนสอบของนักเรียนสิบคนครับมีค่าเฉลี่ยเป็น สิบเอ็ดจุดสองห้า ครับแต่ครูบันทึกคะแนนของคนหนึ่งผิดเนาะเมื่อแก้ไขในคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดเจ็ดห้า ครับ ในตอนแรกครูบันทึกคะแนนของนักเรียนผิดโดยมากกว่าหรือน้อยกว่าคะแนนจริงครับอย่างเงี้ยมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าต้องน้อยกว่างั้นก็ต้องเลือกสองข้อนี้ครับเนาะเพราะว่าเพราะว่าพอพอปรับคะแนนปุ๊บค่าเฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ค่าเฉลี่ยมันคราวนี้มันต้องเพิ่ม ผิดจากคะแนนจริงเท่าไหร่สังเกตนะครับข้อนี้ผมทำแบบง่ายๆให้ดูนะครับก็คือจริงๆมันผิดค่ามันเพี้ยนไปเท่าไหร่ครับค่าเฉลี่ยเพี้ยนไปนะครับดูนะครับค่าเฉลี่ยเพี้ยนไปเอ่อศูนย์ ห้า หนึ่งจุดห้าครับค่าเฉลี่ยเพี้ยนนะครับ นะครับคะแนนเนาะนะครับ แต่มีสิบคนครับ พูดง่ายๆคือเขาเพี้ยนคนละ หนึ่งจุดห้า ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทั้งหมดจริงๆคือเพี้ยนคือ หนึ่งจุดห้า คูณกับสิบครับเท่ากับสิบห้า คะแนนครับเนาะนะครับข้อนี้ควรจะตอบข้อสองครับ